รายการ Safe Safe Drive ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์มาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Special Talk ปรับโฉมอีกครั้ง Toyota Yaris Yaris Ativ พร้อมรุ่นพิเศษ X-Urban และ Flash ทู Package ช่วง ติวเตอร์จราจร โดยคุณเอกศรีวรจักร วันนี้มาในคำถามที่ว่าในขณะที่ท่านขับรถอยู่บนถนน และมีผู้อื่นแบ่งปันน้ำใจในการใช้รถใช้ถนนให้ท่าน ข้อใดไม่ใช่วิธีที่ท่านควรจะปฏิบัติ
ช่วง ออโต้นิวส์ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด
ช่วง New Car Great Wall Motor เปิดตัวรถ เอส ยู วี คูเป้รุ่นใหม่ HAVAL เอช ซิก เอส และมาพร้อมจุดเด่นพิเศษต่างๆ มากมาย ช่วง ออโต้สตอรี่ เรื่องราวของคนรักรถ โดยคุณเอกศรีวรจักร ในวันเสาร์นี้ ผมขอนำคำถามจากทางบ้าน ที่เขียนมาถามเกี่ยวกับปัญหาของระบบปัดน้ำฝน ในรถคลาสสิก รถเรโทร ที่ไม่ยอมทำงาน มาคุยกันต่อครับ ในตอนที่สามนี้ เราจะมาพูดถึงระบบฉีดน้ำล้างกระจกที่ไม่ทำงาน เราจะมีวิธีตรวจเช็ค และแก้ไขด้วยตนเองเบื้องต้นได้อย่างไร อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ
ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง ยูทูป Safe Safe Drive on line และทาง เฟสบุค ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซฟ เซฟ ไดรฟ์ ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรพานุสิทธิ์ คุณอัฐาในเรือ และคุณเอกศรีวรจักร อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ